ใช้สเปรย์แล้วทำให้รูขุมขนอุดตัน จริงไหม จริงครึ่งไม่จริงครึ่งครับไอ้จริงครึ่งหนึ่งก็คือเพราะว่าในกลุ่มที่เป็นสารระงับกลิ่นกายในกลุ่มพวกนั้นนะครับชอบใส่สารระงับเหงื่อมาครับสารระงับเหงื่อจะเป็นสารที่ทำให้รูขุมขนมีการหดหรือแคบเข้าครับจากกว้างนี้ก็เล็กลงอย่างนี้แน่นอนอยู่แล้วครับพอมันเล็กลงเสร็จปุ๊บเหงื่อเองต่อมกลิ่นเอยที่หลั่งมาทางรูเหงื่อนะที่ออกมาพร้อมกันเนี่ยมันก็ออกมาได้น้อยลงพอน้อยลงก็ทำให้กลิ่นลดลงแต่รู้ไหมครับว่าถ้าวันดีคืนดีครับชั้นผิวหนังของเราครับมีการลอกตัวหรือว่ามีการผลัดเซลล์ผิวที่ไม่ดีพอครับ ลอกตัวช้า อุดเข้ามาครับเป็นจุกคอกเกิดอะไรขึ้นครับแน่นอนอยู่แล้วมันก็คือเกิดการอุดตันเกิดเป็นสิวเป็นฝีเป็นหนองอักเสบเหมือนที่เป็นขาวทั่วไปนั่นเพราะว่าเจอสารตัวนี้ครับผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายปัจจุบันมี2กลุ่มก็คือกลุ่มที่ใส่กับกลุ่มที่ไม่ใส่นั่นเองกลุ่มที่ไม่ใส่อย่างเช่นนี่เลยสเปรย์น้ำกายรีเฟรชเป็นกลุ่มที่ไม่ใส่สารระงับเหงื่อครับตัวนี้นะครับสามารถใช้อย่างปลอดภัยเป็นสูตรน้ำที่สำคัญนะครับเป็นสูตรอ่อนโยนสามารถใช้กับเด็กถึงผู้ใหญ่ได้ครับและการฉีดพ่นนะครับใช้ไม่ยากเป็นรูปแบบสเปรย์อยู่แล้วนี่ครับเวลาฉีดพ่นได้บริเวณกว้างทำให้ประหยัดไม่ต้องใช้เยอะที่สำคัญครับสเปรย์น้ำกายรีเฟรชนะครับ ฉีดครั้งเดียวสามารถควบคุมได้อย่างยาวนานครับไม่ต้องคอยกังวลว่าต้องไปฉีดซ้ำคอยซ้ำคอยเติมและไม่ก่อให้เกิดปัญหากับเสื้อผ้าทำให้เกิดคราบเหลืองตามมาสำหรับคนที่มีปัญหาที่ว่าใช้แล้วปุ๊บอุ้ยเสื้อเป็นสังตังอุ้ยกลิ่นเกาะนั่นเพราะว่าคุณไม่ใช้ในสารที่มันมีความเหนียวนะครับสูตรน้ำจึงเป็นสูตรที่ดีที่สุดและแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นตัวได้ดีในช่วงนี้ครับ